แล้วเราก็จะเอาแก๊สมาลองใส่โค้กดูนะครับ ว่ามันจะเป็นจรวดจริงหรือเปล่าไปดูเลย โอเคผมแล้วเราก็ต้องให้ผู้ช่วยมาช่วยนะครับ ผู้ช่วยมานี่เร็ว ถือไว้ถือไว้ถือถือ
ถือถืออะไร
ถือ
ถืออะไร
ถือถือเนี่ย เฮ้ยไม่ต้องถือละโทษโทษ เอ้ยโทษโทษเฮ้ยมีตบกูเหรอ เฮ้ยมันบีบไงวะ
กดไม่ได้
เฮ้ยมึงขำกูเหรอ
เขาต้องใช้ช้อน
มึงไม่บอกกูล่ะ
ไปไปไป
นี่ใช้มีดก็ได้
ต้องใช้มีดโอ้เจอข้างหลังมากเลย
นี่นะครับผู้ช่วยครับ แล้วผมต้องใช้แก๊สเยอะไหมครับผู้ช่วย
ใช้เยอะอยู่ ต้องว่ามันรั่วแน่เลย
อืมที่อย่าเย็นว่ะ
ไนโตรเจนเหลวนะครับ
แล้วเราจะมาดูนะครับว่ามันจะพุ่งเหมือนจรวดจริงไหม
มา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 
พอยังครับผู้ช่วย
พอ
ผมว่ายัง
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วมั้ง
โอเคครับผม
โหยังเยอะเลย
เอ้ยเย็นเย็น โอเคครับผมแล้วเราก็ได้แก๊สมาแล้วครับ ดูนี่นี่แล้วเราก็ลองเทใส่ดู ดูดู
อืมขอที
แป๊บนึงดิเฮ้ย
โอ้ยหนูขอไป <laughs> พี่จะเอา แก๊สกับแก๊สมาเจอกันเอามันจะเป็นยังไงไปดูกัน
โอเคครับผมแล้วเราก็จะมาลองกันเลย สามสองหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย มันไปว่ะ เฮ้ย เฮ้ยสำเร็จเลย นี่ก็มาลองอีกสองขวดนะครับเพราะว่าบ้านเรารวย จะทำครัวอะไรก็ได้เอ้ย มา ก็ต้องบีบแก๊สใส่
ของใครก่อนเอ้ยต้องกินก่อน
ไม่ต้องก็ได้เออแล้วแต่มึง แต่กูไม่กินละกูอิ่ม
อือหิว
เราก็ต้องบีบแก๊สใส่นะครับเอาแก๊สใส่นี่แบบให้เยอะที่สุดเพราะรอบนี้จะทำสองขวด ซื้อมาทดลองไอ้เหี้ยนี่ซื้อมากิน ดูความมึนของมันนะ
แค่พุ่ง
โอเคผมวันนี้เราก็จะให้ณไปเล่นก่อนนะครับ
ขอก่อน
เพราะมันอยากเล่นเพราะมันอยากเล่นตั้งแต่เมื่อกี้นี้เอ้ยเพิ่งเพิ่งเพิ่ง
เย็นไหม
เป็นสุด
มาดูก่อน
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอเคผมวันนี้ก็จะมาดูไอ้น้ากันนะครับเอาสามสองหนึ่ง เฮ้ย
มันไปไหนแล้วอ่ะ
มันไปไหน
อยู่ข้างบน
โอเคผมแล้วอันนี้ก็ตามผมมานะครับ เราดูวิธีทำไม่ยากครับผมอันนี้ก็เปิดจริงแล้วครับ
ในบอกในบอกว่าเบียร์ไม่กิน
อืม มันแซ่บ
เมื่อกี้หนูกินไปหน่อยหนึ่งมันพุ่งโคตรแรง
ครับผม แล้วก็ใส่แก๊สลงไป โอเคผมแล้วเราก็ เอาแก๊สนะครับ ใส่ลงไปในน้ำโค้ก โอเคผมมาถึงมาดิ โอเคผมก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอยครับสามสองหนึ่ง เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ย โอเคครับผม เออฝากกดติดตามด้วยนะกูไปแล้วไอ้เหี้ยเปลืองตังค์